คำเตือน เกมนี้มีเนื้อหาที่ชั่วร้าย มีความรุนแรงหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำร้ายร่างกาย ศพเลือดเพศ ภาษาที่มีความรุนแรงต่อจิตใจ และอีกมากมายจนทำให้ต้องขึ้นคำเตือนยาวขนาดนี้
ในยามดึกเวลาตอนตี 4ผมได้เห็นเกมเกมหนึ่งนั้น ปรากฏขึ้นมาในหน้าของ itch.io ซึ่งมันก็เป็นเกมที่ โอ้ไม่นะ ในระหว่างที่คุณนั้นกำลังเปิดคอมขึ้นมา และเชื่อมต่อมันเข้ากับ CPU โง่ๆของคุณ ใครวะนะโอเกมไม่เต็มจอด้วย ประเด็น
Right now, just relax the face. It's
เอาล่ะ
gonna hurt.
ตอนนี้เพียงแค่ทำใจ
I was just thinking.
หรือว่าฉันกำลังคิดอยู่
Oh shit.
เชี่ยแล้ว ลืมงานสำหรับวันพรุ่งนี้เลยฮะ
I forgot about cake I have tomorrow. Huh?
เออ
Well, girl,
ดี เลย
there is no turning back.
ตอนนี้กลับไม่ได้แล้วนะจ๊ะ
College. She was thinking about college.
วิทยาลัยเรื่องของวิทยาลัยที่เธอกำลังคิดอยู่น่ะ
And here I thought she was dumbfounded by my
ก็ช่างมันไป แต่นี่มัน เรื่องของฉัน ความฉลาดของฉันน่ะ อุ้ย
Hello? Testing. Hey, you made it through!
โว้อะไรวะเนี่ย สวัสดี testing อ้าวนี่เธอนี่เองทำได้แล้ว
Welcome to the Lazy Game Site,
ต้อนรับสู่ Lazy Game Site
or whatever you like anyway.
หรืออะไรก็ตามที่เธอจะเรียกมันได้ ตอนนี้ชาลีสหรือเธอชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
Charlie, or whatever happens,
จำไม่ได้แฮะ นี่ตัวละครชื่อชาลีอ่ะเนี่ย I have a dream
you were the one who
เธอเป็นคนขอสิ่งนี้มานะ แล้วไม่รับประกันถึงความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นงั้นก็เลยต้องให้เซ็นนี้ก่อน
And by the way,
แล้วก็ยังไงก็ตามถ้าหากว่าเธอเลือกแล้วที่จะเข้ามาในโลกเสมือนจริงแห่งนี้อ่ะก็นั่นแหละเธอเป็นคนเลือกเองนะ
you right?
เอาสา
Right, so
lazy lazy lazy
lazy, lazy, lazy.
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ
Wait, why are the only two games saved in here?
มีแค่ 2เกมเองงั้นเหรอที่ save อยู่ใน นี้
Where did all the other ones go?
เอาแล้วอีกหนึ่งไปไหนแล้วเนี่ย
Oh well, maybe connecting someone.
งั้นก็เถอะ บางทีถ้ามีใครสักคนหนึ่งมาเชื่อมต่อนี่ก็อาจจะเกิดปัญหาก็ได้ แต่มันไม่เป็นไรเพราะว่าเธอเป็นคนต่อเอง เฮ้ย
Hey, why don't you start exploring them?
เฮ้ยทำไมยังไม่เริ่มสำรวจล่ะเธออยากจะหาคำตอบไม่ใช่หรือไง
You wanted to find answers, right? Well, now, thanks to
งั้นก็ดี ตอนนี้ก็ขอบคุณให้กับโปรเจกต์สุดยอดของฉัน lazygame.com อยู่นี่แล้ว ตอนนี้ก็เป็นตาของเธอล่ะ
Paralyzed by fear?
กลัวอะไรงั้นเหรอ ทำไมเธอไม่ลองเปิดเกม Lazy Warboard เป็นอย่างแรกล่ะ เธอเห็นไหมนะ
It's time to play some Flash games!
เดี๋ยว อ๋อ ตรงเนี้ยเหรอ งั้นถึงเวลามาเล่น Flash Game กัน โอ้เชี่ยแล้ว โอ้ my god คือบอกเลยว่าจอมันเล็กมากไอ้เหี้ยแล้วกูจะไว้ไหนได้อะมันมีหลายอย่างให้ดูนะ
Hello!
เฮ้ย มีระบบเพลงด้วย เอาปิดงี้ <laughs> อะไรวะเนี่ย ไม่ต้อง hello ไม่กดผิด มันมีอะไรให้ดูมากมายก่อนจะเริ่มก็ดูเอาแล้วกัน แล้วก็ ไอ ใครวะเนี่ย เฮ้ยนี่ใครวะ เฮ้ยนี่ว่านี่เป็นเพื่อนคนไหนเพื่อนไหนของเธอเนี่ยโอ้ยมันมี fan art ด้วยเพียบเลย มัวแต่ยืดยาดมานานถึงเวลาเล่นแล้ว ว้าวเวบอร์ดเลซี่กลับมาอีกครั้งหนึ่ง โอ้ my god ไอเกมนี้อีกแล้วโอ้ยเลซี่นั้นยุ่งเหยิงในตอนเช้า เธอนั้นอยากจะไปปิกนิกที่สวน และในตอนกลางวันเธอจะไปช้อปปิ้ง และในที่สุดก็ถึงเวลาเดทในตอนกลางคืนกับชายแสนน่ารักวิว แต่ว่ามีปัญหาอย่างนึงคือ เธอไม่รู้ว่าจะใส่ชุดอะไร คุณสามารถช่วยเธอนั้นหาชุดที่แสนจะน่ารักที่เข้ากับสถานที่ได้หรือไม่ อุ้ยเหี้ย ถึงเวลาไปปิกนิก ตอนแรกเราจะต้องเป็นเลซี่ที่ทำไมรู้สึกว่าโมเดลมันแลเนียนขึ้นวะ มันแลมีลายขึ้นมาจำได้ว่าก่อนนะมันไม่มีลายนะ ถ้าเราเป็น เดี๋ยวก่อนสิ ถ้าเราจะไปปิกนิกตอนเช้าเราต้องไม่ต้องทำผมอะไรปล่อยไว้อย่างนี้ ผมสั้นก็ได้น่ารักดี แล้วจากนั้นก็เลือกชุดใส่สบ อย่าดีกว่า <laughs> ปิกนิกก็ต้องใส่ชุดที่เรียบร้อย อะไรดีนะกระโปรงหน้าโง่กางเกงจากนั้นก็ใส่รองเท้าธรรมดาสำหรับเด็กน้อยน่ารัก แล้วเราก็ ถามจริงจะติดหูกระต่ายไปทำไมวะนะ ไปปิกนิกมันไปติดหูกระต่าย <laughs> ทำอะไรก็ได้ โอเค พร้อมแล้วไปดีกว่า โอ้โหทำไมภาพมันแตกขนาดนี้วะเนี่ย เรียบร้อยเลย แล้วก็มีเพื่อนรักแสนน่ารักอยู่ตรงนี้ด้วยไอ้เหี้ยยังจำมึงได้เวน เว้ยฉันรักเธอเลย ไป ถึงเวลาไปแล้วตอนนี้เราจะทำการ ทรงนี้ครับ ใส่ชุดเท่ๆไป ซื้อของก็ต้องใส่กางเกงซะ แล้ว นั่นไงมันโทรมาแล้ว โอ้ยมันโทรมาแล้ว ฮัลโหล
Lacey, Lacey, did you see my text, Lacey? I can wait to meet up, Lacey. I want you. Have a good time tonight with you, Lacey. Tonight. Bye bye.
เออ bye bye โอ้ เกมนี้แม่งไม่ทำให้ดุ้งเท่าเกมเก่า อุ้ยเฮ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 ้ยแต่งเสร็จแล้วแต่งเสร็จแล้วแต่งเสร็จแล้วไปไปไป เหลืออะไรอ่ะ อ๋อรองเท้า รอดไหมเนี่ย กดออกมาแล้วนะ นี่แหละ กูอยากได้ซับในเกมอังกฤษมาก ฟังไม่ออกเลย เลสหยุดได้แล้ว กูออกมาแล้ว ช่วยด้วย เขาจะฆ่าฉัน เอ้ย อุ้ยอุ้ยเหี้ย กูนึกว่าใคร กูนึกว่ามีคนเคาะประตูเข้ามาจริงๆ เร็ว ถึงเวลาแต่งตัวเนียนๆแล้ว อะไรอะ อย่าพึ่ง กูยังไม่อยากได้ของขวัญมึง เอาไม่ให้ไป รับของขวัญก็ได้ ของขวัญจากคนน่ารักที่อยู่หน้าบ้านของเรา นั่นก็คือ โอ้ ช็อกโกแลตไส้หมูแดง ไม่นะ มันโทรมาอีกแล้ว กดรับสายสิ
Oh, let you see. I'm here. I'm here. Didn't get my gift, Lacey? Did you like it?
ไม่ ไม่ชอบ
Here, open the door, my darling.
ไม่เปิดด้วย ไม่ กูไม่เปิด ไม่เปิด ไอ้เวร อุ้ย อุ้ย ไอ้ มันก็เคาะรอบหูเลยนะ โอ้ย ไม่นะ กูต้องหากางเกงที่มันเรียบร้อย อย่าให้กูออก กูไม่อยากให้มึงออกไปเหมือนกัน ไม่อยากให้มึงออกไป มันไม่มีอะไรให้ปกป้องปิดหน้าแล้วอ่ะ ให้กูทำทรงอีโมให้ไหมล่ะ บายแล้ว แล้วเลซี่กูจะตายอ่ะ ไม่กูทำอะไรได้อ่ะ ลาก่อยเลซี่ ไว้เจอกันชาติหน้า ทำอะไรลงไปอ่ะ โอเค ไม่มีอะไรจะอธิบายมากกว่านี้แล้ว โอ้ย โอเค โอเค อันนี้มันหนักกว่าครั้งก่อนนะ แล้วมันก็โผล่ขึ้นมา ทำไมภาพมันแตกขนาดนี้วะเนี่ย ไงลูกพี่ อันนี้คือตาแดงนะ เสพมาเยอะ ฉันกินเธอเข้าไป แล้วเราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป ฉันรักเธอเลยสิ
Charming, isn't it? Some kids must
อะไรเนี่ย
the guy's face in their dreams.
โอ้เชี่ย มีเสน่ห์ใช่ไหมล่ะ มีเด็กบางคนนะที่เห็นหน้าผู้ชายคนนี้แล้วเข้าไปถึงในฝันเลยล่ะ ไม่ได้ออกมาจาก โลกความจริงเลยมั้ง
You can thank Rosie for that. Seriously, what's her damage?
เธอสามารถไปขอบคุณโรซิโอได้แต่เอาจริงนี่เธอทำอะไรเนี่ย แล้วก็ว่าไอเด็กที่กำลังเจ็บปวดอยู่เนี่ย มันคือเธอ ทำไมเพื่องานอดิเรกหรืออะไรก็ไม่รู้ แต่
Some parent lost.
ผู้ปกครองบางคนก็ยังฟ้องร้องจนถึงวันนี้อยู่เลยอะโอ้โห แม่ง เรื่องเลซี่อะไรวะเนี่ย
I guess only Lacey.
ฉัน ตอบว่าตอนนี้เหลือแค่เลซี่เพชช็อปแล้วที่
So there's that When you are ready.
ร้อยเธอเล่นอยู่ ลองไปสำรวจเอาเลยไหมล่ะ
Well, hope you'll have a good stomach on you.
หวังว่ามันจะดีต่อท้องเธอนะ หวังว่างั้นเหมือนกันแล้วอันนี้ปิดได้ไหมได้ แล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ lazy.com รอบนี้เรามาอีกเกมหนึ่งที่ เราไปเป็นเจ้าของร้านตัดขนสัตว์ หน้าตาอุบาทอย่างนี้ ไงจ๊ะหมาน้อย โอ้ยเฮีย เลซี่นั้นมีร้านขายสัตว์เลี้ยงที่เป็นที่นิยมในเมืองนี้ ผู้คนหลั่งไหลเข้ามา เพื่อจะทำให้สัตว์ขนปุกปุยของพวกเขานั้นสมบูรณ์แบบ และนี่ก็เป็นงานที่เธอต้องทำ รับฟังคำขอของเจ้าของสัตว์ ใช้ไอเทมที่อยู่ด้านล่างนี้ในการปรับแต่งสัตว์ให้น่ารักและสวยงาม เราสัตว์ที่อยู่ในร้าน Percy Pet Shop นั้นนะจะต้อง perfect เข้าไว้ ต่อเจ้าของคนใหม่ ขอให้โชคดีล่ะนะ เอาล่ะ6ตัว สวัสดีค่ะ ฉันอยากจะได้สัตว์เลี้ยงที่มีความพิเศษ โอเคได้เลย งู วะ งูเหรอ เราไหนก่อนได้อะ ไม่เราต้องซ้ายไปขวาโอเค ไปทำความสะอาดเจ้างูน้อย เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> งูอ่ะ เป่า มันเป็นเกล็ดไม่ใช่เหรอติดโบให้ เรียบร้อยค่ะ เอาไปเลย จากนั้นก็ต่อไป ใครวะเนี่ย เฮ้ยพวกเธอมีสัตว์ที่แบบว่าดูเข้ากับทะเลไหมล่ะ เข้าแบบ What the fuck <laughs> เฮ้ยนึกภาพอาบน้ำให้โหลปลาทอง ต้องเผาด้วย โอ้ยกูจะรู้ว่าเดี๋ยว ทำความสะอาดโหลปลาทองแล้วอันนี้อะไรอ่ะ ของตกแต่งเหรอ โอเคเรียบร้อยค่ะโอ้ต่อไป ฉันอยากจะได้ลูกหมาที่สะอาดและก็น่ารักได้โปรดหน่อยค่ะ โอเคได้หมาน้อย เราต้องทำความสะอาดให้หมาก่อนมันถึงจะตัวเปียกหลังจากนั้นเราทำการเป่าให้หมาไม่ได้เป่าผมหลังจากนั้นเราก็ทำการตัดขนหมา ไงเฮ้ยน่ารักขึ้นเยอะเลยไปได้ ต่อไป ต่อไปค่ะวิใครเนี่ย พอดีผมกำลังหาเพื่อนตัวน้อยที่มีความสง่างาม งั้นก็ เฮ้ยเฮียกูดุ้งไม่เพลงดับเอ้าอีกากิ้งกาก มันเป็นเกรดไม่ใช่เหรอวะน่ะเท่แล้วยังคะไปได้แล้ว ต่อไปมีใครเอ่ย ยายแก่ สวัสดีที่รัก ฉันอยากจะได้สัตว์เลี้ยงที่มีความนุ่มเหมือนกับผ้าพันคอของฉัน ดีที่ป้าแกไม่เอาตัวพังพรไปทำผ้าพันคอ โอเค เป่าแห้งซะอ๋อใส่สเวตเตอร์ด้วยโอ้ยน่ารัก โอเค ไปได้ หลังจากนั้นก็รอบต่อไปค่ะ เด็กเนิร์ด ผมอยากได้เพื่อนที่มีความเฉลียวฉลาดครับ โอเคได้ หนูเหรอ มันน่าจะซุกซนกว่าที่คิดอะ แล้วนี้อะไร เอาไว้รัดคอเหรอ อ๋อใช่ โอเคเรียบร้อยแล้ว โอ้ย
Well, that was pretty normal actually.
เออมันก็ปกติ ปกติจริงๆนะเนี่ย เอ๊ะ
You know, Rose had habit of hiding.
รู้หรือเปล่าอะโรซิโอมักจะเอาความน่ารังเกียจนั้นแอบซ่อนไว้ในตอนจบของเกมของเธอเหล่านี้
I guess.
ฉันเดาว่ามันต้องมีอะไรที่เลวร้ายซ่อนไว้เพื่อเซอร์ไพรส์เด็กแน่เลยอ่ะอี เอาละนะ
Right. Get the brain working.
ใช้สมองของเธอเพื่อตามหาส่วนที่มันแย่เหล่านั้น
What? No, I don't know how.
อะไร
I forgot.
ฉันไม่รู้ต้องทำไง ช่างมันเถอะ มันหลายปีแล้วที่ทำเว็บไซต์นี้ก็รู้ดีนี่
Just
ก็แค่
click stuff,
ลองคลิกมั้ง
I guess. Look around.
ก็แค่ ลองดู รอบๆอ่ะ
Already help you enough.
อาจจะช่วยอะไรก็ได้มั้ง โอ้โอ้ ก็ได้ อีอยากได้ตัวน่ารักอะโอเคงู เช็ดดวน ดวนเฮ้ย ก็ไม่เห็นมันคลิกมีอะไรเลยอะ เลซี่ นี่เธอซ่อนเกมยังไงมันเนียนขนาดนี้เนี่ย หมาเวน ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ เฮ้ย เมื่อกี้อะไร โอ้ดุ้งเลย เมื่อกี้อะไรอะ แล้วทำไมเป็น5ตัวแล้วก่อนอันนี้เป็น6ไม่ใช่เหรอ โอ้แล้วคนใหม่ด้วยรอบนี้ โอ้ ดุ้งเลย ถ้าเธอสังเกตนะฉันคือป๊อปสตาร์ตอนนี้ฉันคือที่สุด งั้นอย่าทำให้ฉันต้องรอฉันอยากได้แมวที่มีสีม่วงแล้วมีดวงตาโฉบเฉี่ยว ว้าวเฮียแมวสีม่วงเหรอคอนแทคเลนส์ โอ้ เสพมาเยอะวันนี้กำลังเคิมเลยไม่ต้องคลิกไม่แน่กูกลัวแล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ยอีโมจัดโย่ฉันอยากได้เพื่อนที่ไม่มีสีสันเท่าไหร่นะขอบคุณ เดี๋ยวอันนี้อะไรทาสีอ่ะ ทำไมไม่เอาอีกามาแล้วเอานกแก้วมาทำไม แล้วอันนี้ที่ทาบผม เอาที่ทาบขนเอาผมด้วย <laughs> เฮียอะไรเนี่ย โอเค โอ้ฉันขอแฮมสเตอร์ที่มีความเป็นฝรั่งเศสคอแบบยาวแล้วก็ยาวมากๆว่า อันเนี้ยเอาไว้แคะฟันนะ ว่าอันเนี้ยเอาไว้ถอนฟันนะไม่น่าเอาไว้ทำให้คอยาวได้ โอ้ย ไม่ใช่อย่างที่คิดละ ถ้ามันจะทำคอยาวอย่างเงี้ยใส่ได้ละ เอา ฮะ ไม่พอ <laughs> โอ้ แห้งเลย ไม่แฮมสเตอร์ขอโทษนะแต่ใส่หมวกฝรั่งเศสแล้วไปซะ ว่ารู้สึกเหมือนเลซี่เริ่มเหงื่อตกไงไม่รู้ ลุง เต่าน่ะฉันอยากให้มันยิ้มอ่ะมันจะได้ยิ้มให้กับฉัน แล้วทำไมโอ้โหกูรู้อนาคตแล้ว วิธีทำให้เต่ายิ้มก็คืออย่างแรกเราต้องทำการทากาวตาช้างใส่ปาก โอ้ยแย่แก่มากหลังจากนั้นเราก็ใส่ฟันปลอมไป เฮ้เคลิ้มเชียวไปได้แล้ว เฮ้ย ไปได้แล้ว ต่อไปค่ะ ฉันอยากได้กระต่ายที่ไม่มีทั้งหูไม่มีหางแล้วก็ขาด้วยรังเกียจจริงๆอย่างนี้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงหินก็ได้นะครับ โอ้โห ไม่ได้นะโอ้ ลาก่อนกระต่ายน้อย กลับคืนสู่ความพิการของเจ้าซะ แล้วก็ครบแล้ว เฮ้ยครบแล้ว ตั้งแต่กูเล่นเกมมากูไม่ชอบหมาตัวนี้สุดละ มันครบแล้วไม่ใช่เหรอแล้วมึงเป็นใคร เชี่ยอะไรเนี่ยอ้าวอะไรวะเนี่ย ช่างเถอะ แมวน้อย อีฉันไม่ให้แกผ่านไปหรอก นี่มันเป็นวันที่แย่จริงๆเลยสำหรับฉันน่ะ ฉันกำลังไล่ตามนกอยู่ดีๆแต่นกมันก็ขโมยผิวหนังไป อีแรงเหรอขโมยผิวหนังมึงอะแล้วมันโอ้โหไปหมดตัวเลยเนี่ย ฉันเจ็บมาก แล้วฉันก็อยากให้คนอื่นเจ็บเช่นกัน นี่คือเหตุผลที่เขาไม่ให้คุณไปนะคุณเข้าไปไม่ได้เพราะแมวกำลังบล็อกทางอยู่ อ๋อนี่คือหนังแมวนะโอเคเอามา เอามา นี่ไงได้แล้วเขาจะให้ไพ่ผ่านทางก็ได้ โอเคแมวลองมาหนังมาโอ้ shit โอ้ขอบคุณมากเลยฉันกลับมาน่ารักอีกครั้งแล้ว ขอโทษที่อารมณ์เสียนะตอนนี้ฉันให้เธอผ่านได้แล้วด้วยความยินดีนะแต่ว่ามึงใส่ผิดด้านอ่ะ เข้าบ้านแล้ว หลังจากที่คุณเข้ามาในบ้าน คุณก็จะเจอกับสภาพบ้านที่ในห้องนั้น เต็มไปด้วยความแปลกประหลาด ทั้งรูปที่ไม่สามารถอธิบายอะไรได้หรืออะไรก็ตามที่คุณเห็นในห้องนี้เอาไปซ้ายก่อนแล้วกัน กลับไม่ได้ด้วย ตรงนี้ก็จะมีหมูทั้งหมด4ตัวที่กำลังแดกข้าวอยู่พอคุณเข้าว้า อะไรวะเนี่ย เอา กูอ่านไม่ออก กูอ่านไม่ทัน พอเถอะ กูกลับแล้ว ไม่มีใครแล้วนะโอเค ไปขวาก็ได้เป็นภาพที่ถูกวาดขึ้นมาอย่างสวยงามใครกันเอ่ยที่วาดภาพที่อะไรเนี่ย มีกรงด้วย เว้ยเอ้าเฮ้ยเลซี่โดนขังอยู่ในนี้ ใช่ฉันรู้ว่าไม่มีเหตุผลใดที่ฉันควรจะเข้ามาในนี้ แต่ความเจ็บปวดก็ช่างรู้สึกดีจริงๆทำไมอะเลซี่ ใครเอาเธอมาขังในเนี้ย มีกุญแจข้างๆด้วย ตอนนี้ไปได้แล้วล่ะ ไม่เดี๋ยวเลซี่ยังเอาเลส อ้าวมึงไม่ได้เอากุญแจปลดล็อกเหรอ อุ้ย อะไรเนี่ยพวกแก เมื่อกี้มันเป็นภาพเหมือนหมาแล้วก็มีเซ็นเซอร์ตานะแล้วปลดล็อกประตูแล้วก็ไปดีกว่า อุ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ยไม่กูคิดว่าไม่น่ามีอะไรแต่ทำไมเพลงมัน ตัวอะไรอุ้ย
It never was real. It was just a bizarre story that somehow happened to my life.
เว้ย
But it never was.
อย่าเข้ามานะ
But I
ออกไปไกลๆกูเลย อย่าเข้ามานะ
I dreamed that it was me and not her that he killed 2 years ago.
สลายหายตัว เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยกับเกมนี้ อะไรเนี่ย อยู่ในบ้านที่มืดมิดเหรอ ฉันเคยคิด ที่อยากจะเลี้ยงแมวมานานแล้ว ใช่ มันแมวตัวเล็กๆ ขนปุกปุย ฉันอยากจะได้มันจริงๆ โอ้ย มีความคิดขึ้นมา แมวตัวน้อยน่ารักอย่างนี้ บางทีฉันก็อยากจะให้มันไปกินไอติมด้วยกัน และทำหลายๆอย่าง ตอนนี้ฉันอยากกินมาก ไอติมอะฉันหิวสุดๆเลย นี่มันหลายวันแล้ว แต่ว่า ฉันก็ออกไปไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ เขานั้นอยู่ใต้เตียงแล้วก็จ้องมองมาที่ฉัน แล้วก็นี่คือสิ่งที่ฉันคิดขึ้นมา อุ้ยเหี้ย งวดนั้นไม่ใช่ ผีใต้เตียงแล้วนะ มันอาจจะเป็นศพก็ได้ แต่หลังจากจบวันนี้ บางทีฉันก็อยากจะไปช้อปปิ้งบ้าง ฉันอยากจะไปที่ร้านขายซีดี แล้วก็ไปเลือกเพลงที่โปรดฉัน มันต้องสนุกมากแน่เลย มันต้องสนุกมาก แล้วฉันจะฟังเพลงทั้งวันเลย และนี่คือสิ่งที่ฉันคิด เย้ฟอย เจ้าหมาน้อยของที่แสนน่ารักของฉัน เทวดาน้อยของฉัน ฉันรับไม่ไหวแล้ว แกจะทำอะไรฉันอะไรก็ได้ตามที่แกต้องการ แต่แกจะพรากมันจากฉันไม่ได้ จะทำให้แกต้องเน่าตาย มันเหมือนเป็นวิดีโอแล้วถูก อัดมาลงให้มัน เป็นคลิปวิดีโอแล้วกูไม่มีโอกาสได้อ่าน จบแล้วสินะ เฮ้ย ตรงนี้มีคิตตี้ด้วย รุ้งเพลงนี้ ไปห้องน้ำ อันนี้นะมีอย่างนี้ อันนี้มีกระจก ไม่ อันนี้กล่องตัวยาแล้วมีกระจกด้วย ลองไปดูสักนิดนึงแล้วกัน อ้าว แล้วที่เลซี่ถูกขังอะ นี่เราก็เป็นเลซี่ไม่ใช่เหรอ ฉันคือเลซี่ แล้ว เดี๋ยว นี่มันก็แค่เกม เดี๋ยวอันนี้คือตัวละครเราใช่ไหมที่ เข้าเกมโดยการต่ออะไรสักอย่างไว้บนสมอง ว่าใช่
Hello,
โอ้โห
child.
สวัสดีเจ้าเด็กน้อย
Do you like playing your computer?
เธ อชอบที่จะเล่น โอ้ยหรือชอบเล่นเกมไหม
I made lots of games for you. With none of those lies.
ต้องชอบนี่
These are the real girls' games.
กูเริ่มฟังไม่ออกแล้ว
The real girls. These are the real girls.
เรียวเกิร์ลอะไรสักอย่างอะ ครับ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนสิ กูยังไม่ได้ลงอ่างเลยเดี๋ยว โอ้ อ่างอาบน้ำที่เต็มไปด้วยเลือดนี้ เห็นได้ทั่วไปในเกมสยองขวัญ แต่เอาจริงนี่มันคือน้ำมะนาว ฉันชิม มึงแดกเข้าไปได้ไง มันอาจจะเป็นน้ำสนิมก็ได้มั้ง ไม่เอา โอ้ย โอ้ย เพลงแล้ว อะไรอ่ะ
I sleep with my eyes open, staring at your eyes from the ceiling.
ฉัน หลับแม้กระทั่งตอนฉันตื่นอยู่ ฉันเปิดตาฉัน ตลอดเวลา ลมหายใจของฉัน
Breathed into me for years,
อยู่กันเป็นปี ความร้อนที่กำลังกัดกินกระดูก
at my bones. Not one day goes by
วัน หลายวันผ่านไป จนฉันไม่ได้ กลิ่นผิวหนัง
I don't smell your skin as if it was my own
ของตัวเอง ฉัน ยังเป็นของฉัน
and want to rip it out.
ฉันอยากจะฉีกมันออก
But I'm a silly little girl
แต่ฉัน ก็อ่อนเกินไปที่จะเชื่อ
that believes in lies,
ว่าคำโกหกตัวเอง ว่ามันจะต้องมีเวลาที่มีความสุขสัก
that I can be just as happy
วัน
as them. So I let myself die again,
ฉันอยากจะให้ตัวเองตายครั้งหนึ่ง และให้นี้ เป็นเพียงแค่
for it has always been just a game
เกม แล้วก็จบลงเท่านั้น
in the end.
เกมมันดาจังวะ แล้ว แล้ว เอ้ย
Holy shit! You did it!
เฮ้ยที่เธอทำได้เนี่ยเดี๋ยวก่อนอู้นี่มันเป็นแค่ฝันร้าย โอ้แล้วศพใต้เตียงคืออะไรอู้เล่นอีกรอบ ปิดเลยไม่ต้องเล่นแล้ว เรามาอยู่นี่ก่อนดีกว่า โอ้เชียแล้วเธอทำมันได้
You look pale in your...
เธอรู้ไหมว่าตอนนี้เธอดูซีดมากเลยอะเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เกมข้างๆเปิดแล้วไม่ใช่เหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
Hey,
นะ
wait a second.
นั่นอะไร อะเครื่องวัดระดับความรักว้าวนี่ต้องเป็นเกมแรกที่ฉันแล้วก็โรซิโอสร้างขึ้นมาแน่เลย
What is that? Yeah,
ฉัน หมายถึงเลซิโอสร้าง
I mean, I lost. I have nothing
ฉันไม่ได้ทำหาเลยสัก อย่าง
freaky little trauma.
ที่เป็นไอ
Ugh.
ความขยะแขยงแบบนั้น เฮ้ย
Go on, then.
เอาล่ะงั้น ก็ไปลองเข้าไปดูด้วยตัวเองดีกว่านะ
You can go and take a look.
ได้เลย อะไรวะเนี่ยยังไม่จบ เกมสุดท้ายละ ไป
Damn, this thing is really glitchy.
อ้าว อะไรกันเนี่ย
Lacey's eyes kind of freak me out.
บ้าเอ้ยเกมนี้มันบั๊กดีๆเลยนี่หว่า art style มันแปลกประหลาดมากๆ
Find a way to beat this one now.
ลองพังเกมนี้ดูสิอ้าวเฮ้ยล้มไปละ
Maybe
บางทีเกมสุดท้ายนี่มันอาจจะมีเงื่อนงำอะไรบางอย่างในเกมสุดท้ายนี้ก็ได้ใช่ไหมลองหาวิธีปลดล็อกมันดู
right?
ได้เลย ทดสอบความรักของคุณ อ้าวทำอะไรได้อะ อ๋อมันพิมพ์ได้ ความรักเหรอ รักตัวเองผิดไหมอะ ได้กับระดับการวัดรักตัวเองผลปรากฏว่า66ว้าวก็ดีนะเราเอาเลซี่ก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็ชื่อเพื่อนมันชื่ออะไร โรซิโอเป็นไงบ้างความรักกับผู้สร้างอุ้ย อุ้ย เต็มร้อย ว้าว baby ฉันอยู่อย่างกับสวรรค์เลยโอ้ เต็มร้อยด้วยโอเคโอเคน่าสนุกแล้วเซีย รอบนี้เรามาลองเลซี่เกรดบ้างปรากฏว่า โอ้ยน้อยมาก บางทีก็โอ้โหไม่ไหวว่ะเอาแฟนเขาแล้วกัน ไอ้เหี้ยแฟนฆ่าแฟนที่แม่งจับแดกอะ โอ้ยเพิ่มเยอะเลย เฮ้ย ว้าว super match เลยตอนนี้เราไปเดทกันดีกว่า โอ้ รักแฟนแค่ 99% เองเหรอ แล้วเลซี่กับเลซี่เออลองดู ว้ายรักตัวเองไม่ได้เป็นเรื่องโกหกจากโลกอินเทอร์เน็ต พอเลยไปไกลเลยนะ เลซี่เธอรักฉันหรือไม่ ปรากฏว่าโอ้โหเฮียไม่ถึง20ไม่นะ แย่จังเลยเป็นแมทที่ไม่เข้ากันเลยสักนิด โอ้กูน่าจะได้เล่นตรงนี้อีกนานอ่ะเผื่อจะได้รู้ความลับอะไรก็ได้ หลังจากที่คิดไปคิดมาก็คิดได้ว่าคลิปเลซี่ที่ครั้งก่อนที่ทำนั้นเลซี่ได้กล่าวว่าเกลียดลุงตัวเองมากๆซึ่งกูไม่แน่ใจในเกมนี้มันเกี่ยวไหม กูลองพิมพ์พ่อแม่ไม่มีอะไรเลย โอเค ลุง ลุงลุงลุงUN ลุงละจ๊ะรักไหมจ๊ะ เพื่อนมึงไม่เหลืออะไรแล้วในชีวิตเนี่ย <laughs> โอ้ไม่นะ อุ้ย ไม่ ดูจากสภาพน่าจะรักมากโอ้ย อ้าว เว็บหาย รักลุงมากเลยสินะ ทำถึงขนาดนี้ เอาจบแล้ว จบเกม demo ใช่ไหมวะ โอ้ช่างถูกจบก็จบ งั้นก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ กดไลค์ กด Subscribe หรือไม่กดยังไงก็ได้ก็ตาม แต่ดูแล้วช่วยบอกทีว่า เนื้อเรื่องของเกมเลซี่นั้นเป็นยังไง ถ้าดูคร่าวๆก็คือเหมือนเลซี่นั้นจะมีปัญหาครอบครัว น่าจะเป็นปัญหากับลุงเนี่ยแหละ มีปัญหากับลุงเรื่องบางอย่าง ซึ่งรู้สึกว่าเลซี่จะเกลียดเป็นพิเศษและเกลียดมากๆ และดูเหมือนว่า เธอนั้นได้สร้างเกมนี้ขึ้นมาเพื่อระบายบางอย่าง เกี่ยวกับ ครอบครัวของเธอ ความผิดบาปหรืออะไรสักอย่าง ซึ่งคนดูอยากจะบอกอะไรผมก็พิมพ์มาใน Comment แล้วกัน งั้นก็เอาไว้เจอในคลิปหน้า บ๊ายบาย เราจะเปิดรัน เล่นเครดิตไว้เผื่อมีอะไร ติดตาม ตอนต่อไป